สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านก็อยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมมีข่าวสารรถจากทางค่ายไร่ส้มมาอัปเดต นั่นก็คือรถ rc8C ครับ เรียกได้ว่าเป็นการ comeback ของตระกูล อาร์ ซี แปด เลยก็ว่าได้ โดยเจ้าตัว rc8c ใหม่นี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีหน้าตาครับ ชุด fairing เนี่ยคล้ายกับตัว อาร์ ซี สิบหก ซึ่งเป็นตัวแข่ง MotoGP เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวชุด fairing คาร์บอนรอบคัน รวมไปถึงชุด winglet แล้วก็ตัวดักลมใต้ swing arm ก็ยังมีมาให้ ส่วนตัวเฟรมเหล็กถัก chromoly ของมันครับ เป็นชุดเฟรมที่ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับตัวแข่ง โมโต ทู แต่ได้มีการปรับปรุงใหม่เพื่อใช้กับตัว rc8c คันนี้ ส่วนขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ เป็นบล็อก แอล ซี แปด ซี สอง สูบเรียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี จาก แปดเก้าศูนย์ Duke R ที่ถูกปรับแต่งใหม่ ทั้งชุดฝาสูบระบบวาล์วหม้อกรองขนาดใหญ่ที่ติดตั้งเอาไว้เหนือฝาสูบ แทนที่ในส่วนของถังน้ำมันเดิม ส่วนถังน้ำมันจริงๆของเขาครับ ขนาดความจุอยู่ที่ สิบหก ลิตร จะถูกย้ายไปติดตั้งในบริเวณใต้เบาะผู้ขี่ ไล่ไปจนถึงตัวเบาะตูดมดทางด้านหลัง ชุดแข้งเครื่องยนต์ก็ถูกรีดน้ำหนักโดยการใช้วัสดุเป็นแบบฟอชตัวลูกสูบฟอสครับก็ได้มีการเคลือบสาร ดี แอล ซี เพื่อลดในเรื่องของแรงเสียดทาน ระบบหัวฉีดแล้วก็ตัวกล่อง อี ซี ยู ก็เป็นของใหม่นะครับจาก Del Auto ส่วนระบบระบายไอเสียครับก็ใช้ชุดท่อไอเสียแบบ Full System จาก Akrapovic ทำให้มันมีพละกำลังสูงสุดออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าแบบ พี เอส และน้ำหนักตัวนี่ต้องบอกว่าเบามากเลยเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้น แล้วก็สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของตัว Quick Shifter แบบ Two Way รวมไปถึงชุด Slipper Clutch ก็มีมาให้ด้วย ตัวระบบกันสะเทือนครับ ด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ซึ่งมีกระปุก sub tank แยกมาให้ สามารถปรับรายละเอียดได้ทุกค่าจาก ดับเบิลยู พี รุ่น Apex Pro ส่วนตัวเบรกครับ ก็ยกชุดมาจาก Brembo เลย ทั้งด้านบนนะครับ ก็เป็นปั๊ม Radial Brembo สิบเก้า อาร์ ซี เอส Corsa ส่วนตัวปั๊มล่างครับ ก็เป็นปั๊ม Radial Mount Stylema สี่ pot ที่ทำงานอยู่บนจานดิสคู่หน้าขนาด สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นปั๊มคาลิเปอร์ สอง pot ซึ่งจะอยู่บนจานเดี่ยวขนาด สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ทางฝั่งของชุดล้อครับ เป็นล้ออลลอยแบบฟอร์ดรัดด้วยยางตัวแข่ง Pirelli Diablo Superbike Racing เอส ซี วัน ซึ่งขนาดด้านหน้านะครับ จะเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ด้านหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด แล้วก็เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับในการ setting รถเนี่ย เพื่อให้มันเป็นตัวแข่งได้มากขึ้น เขาจะมีชุดแผงคอที่สามารถปรับองศาแกนคอได้ สอง ระดับ ชุด swing arm ครับ เป็นแขนคู่ทรงแบบตัวแข่ง MotoGP แถมยังขึ้นรูปเป็น ซี เอ็น ซี ซึ่งทำให้น้ำหนักเบา ตัวแฟริ่งรอบคันรวมไปถึงบังโคลนหน้าคาร์บอนก็เป็นแบบปลดไว พักเท้า ซี เอ็น ซี สามารถปรับตำแหน่งได้ หรือกระทั่งองศาหูยึดโช้คหลังครับ ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีตัวกันล้มมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแบบติดตั้งบนชุดเฟรมเลย ทางฝั่งระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็มีความน่าสนใจมากพอสมควร ทั้งชุดหน้าจอมาตรวัดนะครับ จาก เอ ไอ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เอส หนึ่งจุดสอง Race ตัวนี้สำหรับสายตัวแข่ง circuit โดยเฉพาะ เพราะเขาจะมีระบบบันทึกข้อมูลสถานะตัวรถต่างๆ และก็ทำงานร่วมกับระบบ จี พี เอส สามารถจับเวลาต่อการขี่ในรอบสนามได้ และยังสามารถบอกรายละเอียดจังหวะที่เบรก เปิดคันเร่ง เปลี่ยนเกียร์ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะแสดงผลได้ง่ายๆ โดยต่อเข้ากับจอคอมพิวเตอร์ ตัวระบบ Quick Shifter ก็แน่นอนให้มาเป็นแบบ two way ทั้งขึ้นและลง ตัว Traction Control กับ เอ บี เอส จะไม่มีมาให้นะครับ เพราะว่าเป็นแบบฉบับของตัว Racing Bike แต่ทางฝั่ง Riding Mode ก็มีให้เลือก สอง รูปแบบ เช่นเดียวกับตัวปรับระดับ Engine Brake ปรับได้ สอง ระดับ ปิดท้ายกันที่ตัว rc8c คันนี้นะครับ ผลิตขึ้นมาแบบ Limited เลย เพราะมีเพียงแค่ ร้อย คันบนโลกเท่านั้น โดยราคาค่าตัวของมันครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ จะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งราคานี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นราคาที่รวมฟรีแพ็กเกจทั้งในเรื่องของการสอนทักษะการขี่ในสนามอย่างจริงจังที่สนามเคเรสประเทศสเปน โดยลูกค้าครับจะได้รับการสอนมาจากมือของแดนนี่เปโดซาและก็มิคาคาริโอซึ่งเป็นนักบิดทดสอบ MotoGP ส่วนโควต้าที่ผมบอกไปครับมีแค่ หนึ่งร้อย คัน โควต้า ยี่สิบห้า คันเนี่ยถูกแบ่งไปที่สหรัฐอเมริกาครับ ส่วนอีก เจ็ดสิบห้า คันที่เหลือทั่วโลกเนี่ยก็ต้องมาหารเฉลี่ยตามสัดส่วนกันเอาเองอีกทีหนึ่ง ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่าจะกระจายไปที่ประเทศใดบ้าง และเราก็ยังไม่รู้ครับว่าประเทศไทยเราจะได้โควต้าเจ้า rc8c คันนี้มาหรือไม่ ซึ่งถ้ามันได้เข้ามาในประเทศไทยจริงๆนะครับ ราคาของมันเนี่ยต้องแพงมากพอสมควรเลย เพราะว่ารถคันนี้สามารถขี่ได้ในสนามอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจดทะเบียนได้ เพราะถือว่าเป็น Racing Bike และที่สำคัญมันเป็นรถรุ่น Limited ดังนั้นผมเชื่อว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยน่าจะซื้อไปเก็บในลักษณะของสาย Collector และสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ YouTube นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ฝากเข้าไปกดไลค์ติดตามไว้เป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ